ครับพี่น้อง FC ครับ ตามมาแลครัวพี่หลวงจงครับ วันนี้พี่หลวงจงต้มตี่ผักคันชองครับพี่น้อง เนี่ยตามมาแลในครัวพี่หลวงจงครับ ยวบยวบเลยครับพี่น้องเอ้ย ยวบยวบเลยครับ ไอ้ยา ต้มตี่พร้าวหนึ่งหน่วยครับ พี่หลวงจงทำครับ ยวบยวบ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ผ่านเลยครับ ไฟเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ตั้งกระทะน้ำตี่ครับผม รอให้น้ำตี่เดือดครับพี่น้อง พี่น้อง ใส่หัวเทียมต่อยครับ ใส่เคยสักเท่าหัวแม่มือครับ แล้วก็คนครับ คนให้เข้ากันครับ ต้มน้ำตี่เรียบร้อยแล้วครับ คันชองครับพี่น้อง เทเข้าไปเลยครับ เทไปเลยครับพี่น้อง กวนให้เข้ากัน ให้ผักคันชองจมน้ำตี่ไปเลยครับ เหนียวแล้วครับ ทำท่าเข้าน้ำตี่แล้วครับ รอให้เดือดครับ รอให้เดือดแล้วก็ พี่น้องเอ้ย กะพี่หลวงจงใส่ผงชูรสสักนิดครับ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ ใส่เกลือสักนิดแล้วครับพี่น้อง ใส่เกลืออย่ามากครับ เค็ม พี่หลวงจงใส่ไม่มากครับ ไม่ชอบเค็มครับ กวนให้เข้ากัน น้ำทำท่าแห้ง ผักเปื่อยแล้วครับ พี่หลวงจงลองชิมแลครับ ว่ารสชาติพันพรือมั่งครับ ฝีมือพี่หลวงครับ ตักใส่ถ้วยเลยครับ ตักใส่ถ้วยชิมแลครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ผ่านเลยครับ มาพี่น้อง เหมาคนลูกถ้วยครับ